สวัสดีค่ะ อยู่กับแอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอร์จะมาสอนแต่งหน้าใสๆไปมหาลัยกันค่ะ แต่ว่าตอนจบคลิปเนี่ยลุคใสๆของเราเนี่ยสามารถไปเที่ยวต่อได้ด้วยนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็เริ่มจากหน้าสดเหมือนเดิม ช่วงนี้เนี่ยผ่านสมรภูมิรบมาเยอะมากๆ เพราะนอนดึกมากๆนี่ใต้ตาเนี่ยนะคล้ำแล้วก็บวมเป่งมากๆนะคะ ก็ต้องใช้ตัวช่วยเป็นนี่เลยค่ะ ดีดี ครีมตัวเด็ดเลยนะ ตัวนี้ของ beautelush ค่ะ วันนี้นะคะแอร์จะทาทั้งหมด สอง สีนะคะ คือสีเบจกับสีชมพูค่ะ ถามว่าใช้แค่สีเดียวได้ไหมจริงๆได้นะคะ แต่ว่าสีเบจเนี่ยก็คือเป็นสีที่ให้การปกปิดค่ะ ส่วนสีชมพูเนี่ยจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างสว่างใสขึ้น แล้วก็เหมือนมี shimmer ด้วย นี่นะคะ แพ็กเกจก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าส่วนผสมเนี่ยเขาแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ มีทั้ง Royal Jelly นะคะ เป็นนมผึ้งนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะ แล้วก็มีเอ่อเมือกหอยทากด้วยนะ นำเข้าจากเกาหลีเนี่ยมันก็จะช่วยให้หน้าตึงแบบเหมือนเสริมสร้างคอลลาเจนอย่างนี้ แล้วก็จะมี alpha arbutin ค่ะ จะช่วยบำรุงผิวด้วยนะ คืออย่างเดียวเนี่ยมีครบเลยจริงๆนะคะ เนื้อครีมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวแอร์จะใช้ทั้งหมด สอง สีรวมกันเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีกันแดดอยู่แล้วนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องทากันแดดค่ะ ค่ะ ก็ผสมสีนะคะ แล้วก็แอร์จะทาให้ดูแค่ครึ่งหน้าก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นถึงการปกปิดนะคะ แล้วก็ความกระจ่างใสค่ะ วันนี้แอร์ใช้ Beauty Blender นะคะ แอร์ก็จะ blend นี่มันซึมเร็วมากนะคะ แล้วก็คุมมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะกันแดดยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงเลยนี่ เห็นไหมว่าขาวขึ้นจริงๆ แล้วก็เนียนเลยนะคะ ซึมซาบเร็วมากๆ รอยแดงแล้วก็รอยเส้นเลือดหายไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวจะทาให้ทั่วหน้าเลยนะ ดีดี ครีมของ beautelush เนี่ยนะคะ เขาจะมีทั้งหมด สี่ สีค่ะ มีสีเบจหนึ่ง เบจสองนะคะ สำหรับ เอ่อ ผิวคนละสีกัน แล้วก็มีชมพูกับเขียวด้วย แล้วมันจะมีวิธีผสมหลายอย่างเลยนะ เพื่อให้ได้ลุคแล้วก็ความเนียน แล้วก็สีผิวต่างกันไป ต้องลองไปศึกษาดู คือมันเจ๋งมาก หลังจากนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ตามใต้ตาบนจมูกนะคะ เพื่อไฮไลท์ให้มันดูเด้งขึ้นนิดนึงนะคะ จริงๆเนี่ย ดีดี ครีมตัวเดียวพอแล้ว เพราะว่าเราจะไปแต่งหน้าไปแค่ใสๆไปมหาลัยเนาะ ไม่ต้องลงรองพื้นอะไรทับตัว ดีดี ครีมแล้ว เพราะว่ามันเป็นทั้งรองพื้นแล้วก็เป็น base อยู่ในตัวแล้วนะคะ ก็จะลงปิดบังใต้ตาอันน่ากลัวของแอร์ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็เซตตัวนะคะ ทั้งหมดที่ทาไปเมื่อกี้ด้วยแป้งฝุ่นค่ะ วันนี้ใช้ของ Flawless Me
This is my fight song. Take back my life song.
โอเคค่ะ ลงแป้งทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา เซตตัวคิ้วกันนะคะ ก็ตกแต่งทรงคิ้วง่ายๆ เพราะว่าแอร์มีการ tattoo color เอ้ย สักสี เอ้ย สักคิ้วนะคะ ก็คือฝังสีลงไปที่คิ้วแล้ว แอร์ก็จะใช้แค่สีฝุ่นนิดหน่อยนะคะ เติมให้มันดู smooth กัน เสร็จแล้วก็ได้เวลาลงอายแชโดว์ค่ะ วันนี้แอร์ใช้ L'Oreal นะคะ เป็น palette นะ สีออกมุกมุกก็จะใช้สีขาวมุกเนี่ยทาทั่วเปลือกตาบนและล่างค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้แปรงนะคะ ทาสีน้ำตาล palette เขาจะมีอยู่แค่สี่สีนะ มันก็เป็นสีน้ำตาลซะสามสีแล้วนะ ก็จะต้อง <laughs> ต้องดูจากในภาพเอานะคะ ว่าแอร์จิ้มสีไหนนี่ แล้วก็เอาแปรงนะคะ ที่สามารถใช้แบบคัดเบ้านะคะทำเป็นเอ่อเป็นชั้นตาขึ้นมาเลยนี่ แปรงตัวนี้ดีมากนะคะ อันนี้ยี่ห้อ Real Technique ค่ะ เอ่อ palette ของแอร์เมื่อกี้ชื่อ Chocolate Lover นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาลงอายไลเนอร์กันเลย อายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะเขียนเส้นค่อนข้างบางนะคะ แล้วก็ไม่ชี้ขึ้นหรือว่าเป็นปีกขึ้นไป แล้วก็ไม่ได้ลากลงมายาวให้มันเป็นแบบตาตกหรืออะไรนะคะ ถือว่าทาให้ตาดูคมขึ้นเฉยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าค่ะ วันนี้ใช้ seventeen Super Lash นะคะ เขาบอกว่าปัดแล้วขนตาจะยาวขึ้นประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามแอร์นะ แอร์ว่ามันปัดยาวขึ้นไหมยาวขึ้นนะ แล้วก็หนาขึ้นด้วยนิดนึง แต่ว่าแอร์ว่าตัวแปรงเขาแอบปัดยากเหมือนกันนะ แล้วก็ไฟเบอร์เยอะดี แบบเวลาดึงออกมาจากหลอดมาสคาร่าเนี่ยจะมีเห็นเป็นเส้นไฟเบอร์เล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลย ก็ลองไปซื้อใช้กันดูได้ตามบูธวัตสันนะคะ ยี่ห้อ เซเว่นทีน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใสๆ วันนี้ใสๆ ปัดแก้มนะคะ Three Concept Eye นะคะ นี่ อมแบบมุกๆ shimmer shimmer นิดนึงนะคะ อันนี้ อันนี้สีชื่อว่า Plum Candy นะคะ อมม่วงๆชมพูมุกๆนิดนึง เสร็จแล้วปัด bronzer ต่อนะคะของ Wet n Wild นะคะ อันนี้ก็น้ำตาลไม่เข้มมากนะ เอาแค่แบบใสๆ ใสๆหลายใสๆใสๆมองทะลุได้ เอาไม่ใช่ แล้วก็ตามสไตล์นะคะ คือถ้าแอร์ไม่ shading จมูกเนี่ยจะไม่ใช่แอร์ก็ shading ไปด้วยนะคะ ต่อให้แต่งลุคไปเรียนมหาลัยก็ต้องเฉด ตอนแอร์เรียนมหาลัยเนี่ยก็เฉดไปเรียนทุกวันนะคะ นี่เลย ไฮไลท์มันจะด้วย เอาให้ครบครบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาลิปกันนะ อันนี้ใช้ลิป L'Oreal นะคะ สีชมพู อ่า เบอร์อะไรวะ เบอร์ บี พี สี่ศูนย์สอง นะคะ สี Dewy Beige แล้วทาไปก็จะดูแบบไม่เยอะมาก แล้วเราก็ต่อด้วย gloss เบอร์ สิบเจ็ด นะคะ จะสีชมพูอมนมๆนิดนึงค่ะ อันนี้ของ Sephora ทาทับลงไปเลย ก็จะได้ลุคที่ดูปากเงาเงาหน้าจุบนิดนึงนะคะ ไปเรียนหนังสือได้แล้วนี่ ชวบชวบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ดูสดใสสมวัยนะคะ ดูไม่มากเกินไปเนาะดูแบบเอ้ยไปเรียนมหาลัยสวยๆได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติไปเรียนจบวันแล้วอยากสวยเพิ่มกว่านี้อยากแซ่บกว่านี้ นี่เลย ขอแนะนำให้ติดขนตาปลอมเพิ่มนะคะ อันนี้ยี่ห้อพริสต้านะคะที่แอร์ใช้อันนี้ทำจากขนม้าเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ได้หลายครั้ง แล้วก็จะทนนาน แล้วมันก็จะดูเป็นธรรมชาติติดง่ายมากอะ ราคาจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่า มันเจ๋งมากจริงๆอะคือ คนละแบบกับขนตาทั่วไปเลยอะเออ ต้องลองดูนะ แล้วทีนี้ก็เติมปากนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ จะแซบทั้งทีอันนี้นะคะ ใช้สี Force of Love ของ แม็ก นะคะ เป็นสีแบบชมพูแบบ ชมพูแบบ นีออนมาก อู้พร้อมไปเที่ยวแล้วนะคะ โอเค แอร์ก็ทำวิดีโอเลยตลกตลกดีเนาะ ยังไงก็ ฝากลุคนี้เอาไว้ด้วยนะคะ นี่เปลี่ยนเป็นสาวแซ่บขึ้น โอเค ไม่รู้จะแอคอะไรเยอะแยะมากมาย พูดอยู่คนเดียวก็บางทีก็อายนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะ วันนี้ไปแล้ว ยังไงฝากช่องทางการติดตามต่างๆของแอลไว้ด้วยนะคะ ใครอยากติชมแนะนำหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถมาคุยกันได้ทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบ แล้วก็แอลก็พยายามจะทำคลิปดีๆให้ทุกคนนะคะ พยายามให้สาระกับทุกคนเต็มที่อาจจะตลกหรือว่ามุกแป๊กไปบ้างก็ขออภัยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย